กี้ดารานะครับที่ซ้ำนะครับเพราะคุณลืมแตะว้า โหควันขโมงเลย
หมีอ้วนพากิน
สวัสดีทุกคนนะครับ คุณอยู่กับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินนะครับ วันนี้เราจะพาไปกินสุกี้ดารานะครับ เทปนี้จะพามากินอีกรอบหนึ่งรีรันซ้ำนะครับ เพราะว่าเคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งวันนี้ก็เลยมาตอนกลางวันบ้างนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปทานสุกี้ดารากันครับ วันนี้มาทานสาขาลาดกระบัง ปังแค่ไหนอร่อยแค่ไหนไปดูกันเลยครับผม ป่ะเราไปกันครับ ในซอยตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะ แบบสองข้างทางนะ แล้วก็มันจอดได้ไม่ค่อยเยอะหรอกก็พยายามหาที่จอดเอานะทุกคน มาถึงสุกี้ดารากันแล้วนะครับ เข้ามานั่งเรียบร้อยวันนี้ไม่มีคิวเลยนะครับ สั่งน้ำซุปไปนะครับ เป็นน้ำซุปหม่าล่ากับน้ำซุปดำนะ น้ำจิ้มก็มาเสิร์ฟแล้วเรียบร้อย น้ำจิ้มคือที่นี่ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะ มาชมน้ำซุปกันได้เลยครับ ว่าน่าทานแค่ไหนใครที่อยากมาทานมาได้เลยครับ สาขาลาดกระบังนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เอาเมนูมานะครับนะในเมนูนี้นะครับก็ มีเนื้อซาเต้นะครับที่ค่อนข้างที่จะน่ากินมากเป็นพิเศษนะ ถ้าใครที่ชอบเนื้อนะครับสายเนื้อแล้วก็ชอบน้ำซาเต้นะครับน้ำซาเต้นี่จะเป็นแบบ น้ำเคี่ยวข้นๆนะครับที่เขาเคี่ยวมาต่างหากแล้วมาราดบนเนื้อคลุกกับไข่นะครับแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันแล้วก็ลงในน้ำซุปนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากนะใครที่ยังไม่เคยลองเนื้อซาเต้นะครับแนะนำว่าให้ลองนะครับเมนูอื่นเดี๋ยวเบสก็จะทยอยสั่งแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะครับว่าน่าทานแค่ไหนครับ เนื้อหมูเราก็มาแล้วอันนี้นะเป็นหมูแบบไม่ติดมันนะครับเขาก็จะโรลมาแบบนี้เลยนะอันนี้น่าทานมากนะครับแล้วอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับนี่อย่างนี้เลยใครที่สั่งน้อยนะครับสั่งไปแค่1หรือ2ถาดนะครับเขาก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้นะเดี๋ยวเบสจะสั่งใหญ่ๆเหมือนครั้งที่แล้วให้ดูนะครับว่ามันน่ากินแค่ไหนครับผมเดี๋ยวเราเอาหมูสามชั้นลงเลยนะครับนี่ ลงเลย อีกถาดหนึ่งครับ อันนี้เอาลงเลยเนาะอันนี้มันเป็นส่วนไหนวะหมูอะไรวะไม่ติดมันอะ หมูสไลด์ธรรมดาเนาะ โหอันนี้คือกุ้งเท่าไหร่เนี่ยสั่ง2เหรอเยอะมากกุ้งนะครับกุ้งสดหมึกกรอบ ปลาหมึกครับเอาลงเลย กูลืมแตะว้าย เอาใหม่ มาเริ่มกินกันได้เลย หมูสามชั้นครับ ร้อนๆจุกๆ อร่อย นี่ครับ โหควันขโมงเลย จิ้มน้ำจิ้มครับ อร่อยจริง ลืมสั่งผักบุ้งไม่ใช่หรอก มา หมูสามชั้น น้ำจิ้ม บอกเลยว่าน้ำจิ้มที่นี่คือดีมากเลยนะทุกคน ดู อร่อยมาก ปลาหมึกวงใหญ่ๆครับ จิ้ม หมู แบบไม่ติดมัน กิน ดี ดีมาก อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับอันนี้หมูสามชั้นทุกคนอันนี้สั่งแบบ5ที่นะครับอันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวสไลด์ อันนี้นี่ไงที่เราบอกนะครับว่าเนื้อซาเต้นะครับอันนี้จะใส่ไข่ลงไปด้วยอันนี้น้ำซาเต้นะน้ำแดงๆตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นเบคอนโอ้โหน่ากินมาก มาเรามากินกันดีกว่าหิวแล้ว
ของโปรดมาก
ใช่ของโปรดไงเริ่มอีสแบบจริงๆจัง ทะเลมาแน่นเลยแม่เอ๋ย หุยแมงกะพรุนคือดีนะ
ใช่
ร้อนอีดอก เอาเบคอนมาลง ใส่น้ำหม่าล่าบึ้ม อันนี้ เป็น หมูสามชั้นนะครับเอาลงเลย สำหรับ5ที่ <laughs> แต่มากัน2คน อันนี้เนื้อวัวครับเนื้อวัว เอาลง ฟิน มาเดี๋ยวรอสุก
กุ้งพันสาหร่าย
มาทุกคน
ฟองเต้าหู้
หมูสามชั้น จุกๆจิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้เลยจ้ะ ยั่วลงไป2รอบ ปลาหมึกกรอบที่นี่ก็ดีเนาะ ทุกคนมาลุยกันต่อ ใครมากินเนี่ยสุกี้ดารานะครับ ไม่จำกัดเวลากินหมูสามชั้นไปเลยจุกๆน้ำจิ้ม
เรียงมาหลังสวน
อีกสักคำหนึ่งแล้วกันยั่วน้ำจิ้มไปเลย จุจุจุ เอาเนื้อวัวลงเพิ่ม หมูสามชั้นลงเพิ่มครับ รอบนี้เป็นหมึกกรอบนะครับเล็กๆน่ารัก ใครที่ชอบทานแมงกะพรุนนะครับที่นี่คือแบบเสิร์ฟจานใหญ่มากเลยนะ
แล้วไม่ได้มาเละๆ
มาทาน ไม่ได้มาเละๆนะคือแบบมาแน่นเลยนะ สุดๆกันต่อครับ หมูสามชั้นครับ อร่อย อร่อยมากเลย จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยทุกคน จิ้มให้มันเข้าเนื้อพอน้ำจิ้มที่นี่เขาอร่อยมาก ด้วยความที่อะไรรู้ป่ะด้วยความที่น้ำจิ้มเขาอ่ะมีพริกมีกระเทียมเหมือนเขาตำใหม่ๆทำใหม่ๆอ่ะมันเลยหอมมากนะครับแล้วก็ เหมือนเขาใส่ผงอะไรบางอย่างที่ทำให้หอมเพิ่มเข้าไปด้วยนะสำหรับน้ำจิ้มอันนี้ดีมาก ใครชอบทานน้ำจิ้มนะครับที่นี่บอกเลยว่าเด็ดจริงๆ อันนี้เดี๋ยวเราเอาผักลงเลยนะครับ ผักที่นี่คือสดมาก ผักสดจริงอุ้ยร้อน ใส่ไปเลยเต็มคาราเบลไปเลยแม่ จุกจุก หมูสามชั้น แมงกะพรุนก็คือ โอ้โหเมื่อกี้คือแบบรีบเร่งรีบร้อนมากเพราะว่าแบบน้ำซุปก็ร้อนเดือดแรงนะครับแล้วก็เอาหมูลงเยอะแล้วก็ต้องรีบกินโอ้โหจุกๆเลยอ่ะเมื่อกี้ก็กินแบบกระหน่ำเลยนะครับถ้าทุกคนเห็นนะครับในคลิปเมื่อกี้เนาะก็มีแต่กินหมูสามชั้นทั้งนั้นเลยเพราะว่าสั่งมาเยอะมากนะใครที่อยากจะทานสุกี้ดารานะครับก็มาได้เลยที่ลาดกระบังนะครับหรือว่าสาขาอื่นๆนะครับขึ้นตามด้านล่างนี้เลยนะครับก็ไป search หาสาขาไหนใกล้บ้านนะครับก็ไปกินสาขานั้นได้เลยแต่ว่าสำหรับเบนนะครับถูกใจสาขาลาดกระบังนะครับบอกเลยว่าน้ำจิ้มที่นี่ดีมากนะครับต้องบอกเลยว่าน้ำจิ้มสีแดงนะครับน้ำจิ้มที่เขาปรุงพริกกระเทียมนะแล้วก็ปรุงเครื่องมาแล้วเหมือนพริกเนี่ยเขาน่าจะตำด้วยนะครับเพราะว่ามันหอมมากๆนะกระเทียมก็หอมมากๆนะครับแต่น้ำจิ้มเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้ำจิ้มสีแดงอร่อยจริงๆเข้ากับน้ำซุปหม่าล่ามากๆนะครับใครที่มาทานก็อย่าลืมสั่งน้ำหม่าล่านะครับเพิ่ม25 บาทเนาะ
หมีอ้วนพากิน
เปิดตัวคุณอีฟค่ะ เบื้องหลังกล้องวันนี้นะคะคุณอีฟมากินสุกี้ดาราเป็นไงแม่
อร่อยมากคือแบบว่าไม่ได้กินนานมากค่ะคือแบบคุณภาพคือแบบปังเหมือนเดิมสะอาดแบบ
โอ้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าสุกี้ดาราเขามาตรฐานแบบเป๊ะนะอันนี้นั่งอยู่หน้าร้านนะครับก็คนก็เริ่มมาเรื่อยๆนักเรียนนะแม่เนาะ
ใช่เสียงก็จะแบบว่าดังนิดนึงอะไรเงี้ยอุ๊ยกรุบกรุบเอ้ย
เออโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปไหนต่อแม่
ว่าจะแบบไปหาคาเฟ่จิบค่ะเมามอยแบบว่า วันวานอะไรอย่างเงี้ยว่าคือแบบโดนใครด่าแล้วด่าใครเขาไว้บ้างอะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปรื้อประวัติคุณอีฟเดนมาร์ก
ได้ย้ายประเทศแล้วเดนมาร์กฉันเจอหัวฉันที่แล้ว
<laughs> คุณอีฟเดนมาร์กกันนะครับไป
หมีอ้วนพากิน
ถึงแล้วนะครับคาเฟ่นี่ Hidden Homie Cafe Cafe and Bistro นะครับที่แถวลาดกระบังนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ช็อกโกแลตนุ่มมากเลยอ่ะแบบด้วยความที่ว่าเราสั่งแบบไม่หวานเลยไงมันก็เลยแบบว่ากลิ่นช็อกโกแลตมันหอมเนาะผสมกับนมนะครับแล้วก็ไอตัวราดคาราเมลอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้สั่งเป็นเอาหวานเลยนะครับมันโรยเป็นผงช็อกโกแลตแทน เรามาเปิดตัวคุณอีฟค่ะอีฟเดนมาร์ก สรุปเลยอีฟเดนมาร์กหรืออีฟซิดนีย์
ตอนนี้ก็คือเดนมาร์กก่อน ถ้าเขาไม่เนรเทศ
โอเคนะครับหลายๆคนเนาะก็อยากจะรู้นะครับว่าคุณอีฟเนี่ยคือใครนะครับเห็นในหลายๆคลิปเนาะก็คุณอีฟคือใครอะแนะนำตัวหน่อย
คือคนว่างงานค่ะ
<laughs> คุณอีฟก็คือเพื่อนนะครับสมัยม.ปลายเนาะก็มาจอยกันบ่อยๆก็ชีว่างบ่อย วันปกติชีก็ว่าง งงเหมือนกันไม่รู้ทำงานอะไร
ไม่รู้ทำงานอะไรเหมือนกันแต่รอรับเงินเดือนทุกเดือนเลย เงินในห้องงงว่าวันเงินเข้าแล้วโอเคดีเลย
เออ เด้งเลยค่ะไม่อยู่แล้วงานอ่ะเป็นไงคุณอีฟช่วงนี้ชีวิต
ก็คือจะหมดปีแล้วนะคะก็ดีค่ะก็เฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ตหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณอีฟเขาก็แบบมีเรื่องของความรักนะครับ
เป็นพวกเพอเจอร์แบบเพ้อฝันไงแบบว่าเขาแบบงอนนิดหน่อยก็คือแบบตีโพยตีพายเลิกกูแน่มึงทิ้งกูแน่
เออก็จะเป็น feel แบบว่า feel รักเอยเนาะแต่ว่าเอาจริงความรักอะบอกเลยว่ามันกว่าจะสมหวังคือมันยากนะเอาจริง
ใช่แล้วส่วนใครที่แบบว่ามีความ happy อยู่แล้วก็เรื่องของมึง
อุ้ยแรงนะ เรามาเจาะชีวิตช่วงมปลายกันดีกว่าว่าเบสกับคุณอีฟเขารู้จักกันได้ไงนะครับคุณอีฟว่ามา
คือฉันอะ บ้านอยู่พัฒนาการแต่ต้องหอบคีเนี่ยมาเรียนร่มเกล้าค่ะแล้วคือรถสายเดียวที่ผ่านเมื่อก่อนแอร์พอร์ตลิงไม่มีนะคะแอร์พอร์ตลิงแบบ
ไกลมาก มีไม่มี
ต้องขึ้น ปอ92ขึ้นปอ92อะวิ่งตั้งแต่เคหะร่มเกล้าไปอนุสาวรีย์อะกว่าจะวนมาบ้านกูอะ
คือแล้วป92อ่ะคือผ่านบ้านเบสไงก็จะเจอกับอีฟทุกวันก็คือนัดกันมึงขึ้นคันนี้นะก็คือเจอ
อยู่เตรียมพัดแล้วอยู่เตรียมพัดแล้วอีเบสเตรียมตัว
<laughs> มึงอยู่ไหนเออเตรียมตัวเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเออก็นั่งไปโรงเรียนทุกวันนะครับคือเรียนห้องเดียวกันเนาะตอนม.4 มึงย้ายมา
คือตอนนั้นอะใช่ฉันเนี่ยคือฉันนะคือมาใหม่เลยแล้วคือม.4 ก็ต้องเริ่มแบบว่าเรียนใหม่ใช่ไหมเรียนแบบว่าเรียนเลือกสายอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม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 
ชีก็จะแบบอยู่นั่งกับคนสวยประจำห้องนั่งข้างหลังโดนครูด่าทุกคาบซึ่งแบบคือตอนนั้นคือต้อง
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนไงก็แบบด่าในใจเอ้าดอกไม่เรียนก็ไปป่ะอีห่าด่า
ใช่ตอนนั้นคือตอนเข้าม.4 ใหม่ๆคือด้วยความที่เราเลือกเรียนวิทย์คณิตเนาะมันยังปรับตัวไม่ได้มึงคือเข้าใจไหมคือแบบว่า
คือแบบมาใหม่มันหมดกันหมดเลย
มันงงคือกูอะงงมากเลยนะเพราะว่าเคมีกูก็ไม่ได้เลย มึงวิชาเคมี
จนเรียนจบก็ไม่ได้
มึงวิชาเคมีเป็นวิชาที่กูไม่ได้เลย กูพยายามตั้งใจแล้วนะแต่มันไม่ได้จริงๆมึง
มึงท่องตารางธาตุได้ป่ะตอนนั้นอะ
ได้แต่ว่ามันไม่ได้มันเรียนแบบไม่รู้เรื่องอะมึงแล้วคือคณิตหลักคณิตเสริมอะไรก็คือไม่ได้เลยตอนนั้นคือสูตรคืองงมากแล้วก็คือแบบว่าสู้นะสู้จนแบบว่าเออจบคือตอนนั้นเจออีฟครั้งแรกเพราะอีฟมันเป็นเด็กใหม่ไงเหมือนเด็กใหม่ที่เข้าม.4 จะมากองกันอยู่ห้องนี้เนาะ
ใช่ห้องสาม
ใช่มากองกันอยู่ห้องสาม
อะไรแปลกๆใหม่ๆคือจะอยู่ห้องนี้หมด
แล้วยังไงต่อ
ก็แล้วพอหลังๆก็แบบเริ่มได้มาแบบจอยกันพูดคุยกันอะไรอย่างงี้ก็แบบมีทั้งตีกันมีทั้งคบกันเลิกกันด่าไม่ด่ากันมาตามสไตล์แล้วเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่เพราะว่าช่วงมปลายมันก็จะเป็นแบบเป็นอะไรที่วุ่นวายเหมือนกันนะสำหรับเรื่องของการเรียนมันเรียนหนักนะมึง
ใช่ คืออีนี่เขาจะทุ่มเทกับการกีฬาสีมากเขา ไม่ได้นะคือจะแบบ
ด่าแหลกนะ มึงตอนนี้กูเป็นอะไรอ่ะกูต้องด่าแบบว่างงเหมือนกันคือด้วยความที่ว่าห้องเราก็ไม่ได้สนิทกันไม่ได้รักกันเหมือนอีพวกห้องสอบ
มันไม่ได้กลมเกลียวอะไร
โอเคเอาเป็นว่ารู้จักกับคุณอีฟเนี่ยพอคร่าวๆแล้วกันคุณอีฟเดนมาร์กนะครับเดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้ใครอยากตามคุณอีฟใครอยาก follow คุณอีฟนะครับใครอยากที่จะไปจีบไปตามต่ออะไรก็ลองไปคุยดูก่อนลองคุยดูก่อน
แต่หยาบคายมาคุณหยาบคายกลับคูณสองค่ะบอกเลย
โอเคนะครับอ่ะรู้ประวัติคุณอีฟแล้ว เรามาพูดถึงบรรยากาศร้านกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าร้านเนี้ยผ่านบ่อยมากเลยนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เข้าเลยเพราะว่าส่วนมากบางทีก็ผ่านตอนเย็น บางทีก็ผ่านตอนเช้า ก็ร้านยังไม่เปิดนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสดีผ่านมานะครับ ก็เลยแวะสักหน่อยนะครับ อยู่แถวบ้านนะครับ เป็นร้านบรรยากาศน่ารักน่ารักเนาะ โอเค ร้านน่ารักดี